ไฮไฮสวัสดีค่ะ อยู่กับเมย์เหมือนเดิม เปิดคลิปมาก็กระโดดเลย วันนี้อากาศ4องศานะคะ พาเพื่อนๆมาอีกโซนหนึ่งของโบเคเนต โซนนี้เป็นคลินิกเก่าหรือว่าอนามัยเก่านะคะ จะเห็นว่าตรงนี้หิมะจะละลายช้าหน่อย ถ้าเพื่อนๆสังเกตบนต้นไม้ จะเห็นว่ามันเริ่มออกดอกผลิใบแล้ว กำลังจะเข้าช่วงฤดูหน้าร้อนแบบเต็มตัว มุมตรงนี้จะสูงหน่อย จะเห็นภูเขาทะเลได้กว้างขึ้น ช่วงหน้าร้อนเมย์จะชอบมาตรงนี้มากเลยนะคะ เพราะว่ามันสามารถขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนเขา เวลาเมย์ขึ้นไปบนเขาก็จะไปเก็บเห็ด เดินป่า เดินออกกำลังกาย ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ นั่งชิลๆ เดี๋ยวช่วงหน้าร้อนเมย์จะกลับมาถ่ายคลิปตรงนี้อีกทีนึงให้เพื่อนๆได้ดู สังเกตไหมคะว่าฟ้ายังใสอยู่แต่ว่าครึ้มๆนะเหมือนฝนจะตก พยายามถ่ายช้าๆให้เพื่อนๆได้เห็น กล้องสั่นอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมานะ ถือเอง มันอาจจะสั่นๆหน่อย วันนี้คลิปยาวนิดนึงนะ 4 นาที เพื่อนๆดูกันให้จบนะคะ จะสังเกตว่าครึ้มนิดนึงนะ แต่ท้องฟ้ายังสว่างอยู่ พยายามถ่ายช้าๆให้เพื่อนๆได้เห็นกัน โซนตรงนี้บ้านคนจะน้อยนะคะ ไม่ค่อยเยอะจะเงียบ ดูกันไปเพลินๆนะคะ สังเกตว่าบนภูเขายังมีหิมะอยู่นะ อากาศไม่หนาวมาก อุ่นนิดๆนะ เห็นไหมคะว่าบนหลังคาหิมะละลายเยอะแล้วนะ อยากให้เห็นทุกมุมนะ ทุกๆจุดที่เมย์ถ่ายมาให้ดู เมย์พยายามเก็บภาพเก็บวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูแต่ละจุดนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นความเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน ขึ้นมาสูงอีกหน่อยตรงนี้จะเห็นภูเขา คือมันเงียบมากนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโพสต์แก่นะ โรงเรียนปิด ห้างปิด 1 อาทิตย์นะคะ คือบรรยากาศคือเงียบมาก หันมาเจอต้นไม้ต้นนี้มันกำลังพลิ้วกับลม คือมันสวยมากเลยนะคะ พยายามหันกล้องช้าๆ ให้เพื่อนๆได้เห็น อยากให้เพื่อนๆฟินไปกับบรรยากาศที่เมย์เก็บมาให้ดู บางวันสวยบ้าง บางวันไม่สวยบ้าง แต่เป็นธรรมชาติจริงๆของแต่ละวันนะคะ ยังอยู่กับธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะ ท้องฟ้าสีฟ้าอยู่นะ แต่ว่ามันครึ้มนิดนึง เพราะฝนมันกำลังจะตก บรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะของวันนี้นะ ถ้าวันไหนเมย์ลงคลิปใหม่หรือคลิปเก่าเมย์ก็จะระบุเอาไว้นะคะ แต่วันนี้เป็นคลิปของวันนี้นะ เดินขึ้นมาเนินหน่อยนึง วันนี้มีแค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย